สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้าน เอ็ก เอ็ม แอล Solar นะครับจะมารีวิวตัวกล้องวงจรปิดโซล่าเซลล์นะครับสังเกตว่าในชุดเขาจะมีแผงโซล่าเซลล์แบบนี้มาให้นะครับพร้อมกับตัวกล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับตัวนี้มีจำหน่ายทั้งระบบ สี่ จี แล้วก็ระบบ WiFi นะครับระบบ WiFi จะราคาถูกกว่าอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท แล้วก็ระบบ สี่ จี จะราคาประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับทั้งเซตที่ลูกค้าจะได้รับนะครับก็คือมีตัวแผงโซล่าเซลล์นะครับพร้อมตัวกล้องวงจรปิด แล้วก็จะมีแบตเตอรี่สำรองไฟอยู่ด้านในนะครับหลักการของเขาก็คือตัวแผงตัวนี้นะครับจะรับพลังงานจากแสงแดดแสงอาทิตย์นะครับมาเชื่อมตัวสายเข้ากับตัวกล้องนะครับเพื่อให้ตัวกล้องเนี่ยทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่เขาจะจับการทำงานเป็น motion sensor นะครับคือจับการเคลื่อนไหวแล้วก็ดู record ผ่านมือถือได้อีกด้วยนะครับตัวอุปกรณ์ที่ลูกค้าได้รับนะครับนอกจากตัวกล้องแล้วก็ตัวแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้แล้วนะครับก็จะมีตัวไขควงนะครับสำหรับขันด้านหลังตัวกล้องนะครับเพื่อเปิดการทำงานปุ่มจะอยู่ด้านในนะครับทั้งปุ่ม on off แล้วก็ปุ่ม reset เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ add กันอีกทีหนึ่งนะครับผม นอกจากตัวไขควงก็จะมีตัวยึดนะครับตัวนี้เป็นตัวยึดแกนกล้อง ซึ่งเราสามารถปรับยึดตัวกล้องได้อีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ ยู เอส บี ซึ่งสามารถชาร์จผ่านไฟบ้านได้ด้วยนะครับถ้าลูกค้าจะไม่ชาร์จผ่านแผงโซลาร์เซลล์ก็สามารถเสียบชาร์จใช้กับตัวหัว ยู เอส บี ไฟบ้านได้นะครับแล้วก็เป็นตัวไขควงทั่วไป ตัวคู่มือครับตัวนี้เขาจะเป็นคู่มือสำหรับ add นะครับจะมีเป็นภาษาอังกฤษขั้นตอนอยู่ add แล้วดูผ่านมือถือได้นะครับเป็นแอปพลิเคชันใช้ระบบ iOS Android ได้เลยนะครับจะเป็นแอปชื่อว่าแอป UBOX นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการ add แล้วก็การเปิดการใช้งานกันนะครับระบบตัวกล้องของเขานะครับตัวกล่องตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของ เอ็ก เอ็ม แอล Solar เลยนะครับผมตัวกล้องของเขานะครับฟังก์ชันคร่าวๆก็จะสามารถจับเป็น พี ไอ อาร์ จับ motion sensor ได้นะครับใช้เป็นระบบ WiFi หรือระบบ สี่ จี ซึ่งตัวนี้ลูกค้าต้องเลือกนะครับว่าลูกค้าจะเลือกสั่งซื้อไปเป็นระบบไหน ถ้าระบบ WiFi ความหมายคือจุดที่ลูกค้าติดตั้งตัวกล้องตัวนี้นะครับต้องอยู่ใกล้เราเตอร์ WiFi เพื่อให้ตัวเราเตอร์ WiFi กระจายสัญญาณมาที่ตัวตัว ซี ซี ที วี ตัวนี้แล้วเราสามารถดูผ่านมือถือ อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศก็สามารถดูได้นะครับแต่ถ้าเกิดจุดที่ติดตั้งไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับไม่มีเราเตอร์ WiFi กระจายสัญญาณที่ระยะห่างเพียงพอเนี่ยเราสามารถใช้เป็นระบบ สี่ จี ได้นะครับโดยที่ระบบ สี่ จี เราก็จะต้องใส่ซิมการ์ดแบบนี้นะครับเป็นไมโครซิมใส่เข้าไปที่ตัว ซี ซี ที วี นะครับเพื่อให้ตัว ซี ซี ที วี กระจายสัญญาณออกมาเราก็สามารถดูได้จากรอบโลกเหมือนกันนะครับแต่ซิมการ์ดตัวนี้เราก็ต้องจ่ายค่าบริการรายเดือนให้กับผู้ให้บริการหรือ Operator เอ เอส ดี แท็ก ทู นั่นเองนะครับผมโอเค นอกจากการใช้เป็นระบบตรงนี้แล้วนะครับเราก็สามารถดูหมุนกล้องได้นะครับตัวนี้เป็นกล้องขนาดเล็กที่สามารถหมุนกล้องผ่านมือถือได้ด้วยนะครับแล้วก็ ตัวแอปพลิเคชันที่ผมบอกไปก็คือแอป UBOX นะครับ ตั้งเป็น alarm ได้แล้วก็ใช้ระบบโซล่าเซลล์ได้นะครับ ที่ข้างกล่องก็จะเขียนว่าเป็นระบบ สี่จี หรือระบบ WIFI เดี๋ยวเรามาดูวิธี add ระบบ สี่จี กันก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นระบบ สี่จี นะครับ จะมีแปะสติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการใช้งานขั้นตอนแรกนะครับ ลูกค้าก็ต้องขันน็อตเปิดตรงด้านหลังตัว ซี ซี ที วี ก่อนนะครับ ตัวนี้วัสดุค่อนข้างดีนะครับ พลาสติกเนียนมากแล้วก็ดูแข็งแรงทนทานนะครับ มี คิว อาร์ Code บอกนะครับสำหรับ add เข้ากับตัวแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เอาไขควงที่มีให้ในชุดนะครับ ขันตัวน็อตด้านหลังนะครับ ปุ่มจะอยู่ในนี้นะครับ ปุ่มเปิดปิด แต่ละรุ่นของตัว ซี ซี ที วี ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ บางรุ่นก็จะมีปุ่มอยู่ด้านนอกเลย ตัวนี้ปุ่มอยู่ด้านใน ปุ่มที่อยู่ริมสุดนะครับ จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ เรากดไว้ได้เลยครับ กดค้างปุ๊บ จะมีเสียงแล้วก็จะมีไฟแดงขึ้นนะครับ แต่เวลาการ add เนี่ย เราจะแนะนำให้ลูกค้ากดอีกปุ่มหนึ่งข้างๆ หลังจากที่เปิดการใช้งานแล้วก็คือปุ่ม Reset นั่นเองนะครับ กดค้างไปได้เลยครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวกล้องก็จะรีเซ็ตตัวเองนะครับ ถ้าเรากลัวจำไม่ได้นะครับ เวลาปิดกล่องมาเขาจะมีปุ่มบอกอยู่นะครับ ปุ่ม on off ปุ่ม reset นะครับ แล้วก็จะมีรูสล็อตบอกด้วยว่า ที เอฟ นี่ก็คือตัวใส่ตัว micro SIM นะครับ แล้วก็ตัวใส่ memory card นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองดูปึ๊บ เดี๋ยวผมลองกดเป็น reset นะครับ สักครู่หนึ่ง
System reset.
อ่า นี้ reset แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ เพื่อพร้อมเอ่อสำหรับการ reset นะครับ หลังจากนั้นเราเข้าไปที่ตัว iPad หรือ iPhone เราได้เลยนะครับ ก็คือดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันชื่อว่า UBOX นะครับ อ่า เดี๋ยวระหว่างนี้ผมลองเข้า iPad ให้ดูนะครับ แนะนำว่าหลังจากที่ลูกค้าดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันตรงนี้แล้วเนี่ย ให้ลูกค้าล็อกอินแล้วก็สมัครตัวอีเมลนะครับ Register ไว้ก่อน รวมถึงการแชร์กล้องก็ตามนะครับ ก็ต้อง Register ก่อน ถึงจะใช้งานได้นะครับ โอเค หลังจากที่เข้าตัวกล้องอันนี้ก็คือผม add ไว้รอแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมลองกดให้ดู อันนี้เป็นระบบ WIFI นะครับ ความชัดตัวกล้องก็จะเป็นซีรีส์เดียวกันเลยนะครับผม ตัวกล้องก็จะรับสัญญาณมาจากเราเตอร์ WIFI แล้วก็กระจายสัญญาณมาที่แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เราสามารถซื้อ Cloud Service ได้นะครับ จ่ายบริการรายเดือนเพื่อให้ตัว Memory Card เนี่ยเก็บไว้อยู่ใน Cloud ก่อนได้นะครับ แล้วก็control กล้องผ่านตัวแอปพลิเคชันนี้ได้ หมุนกล้องได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งครับ สามารถเปลี่ยนตัวระบบกล้องจาก เอส ดี เป็น HD ได้ด้วยนะครับเนี่ยครับ อันนี้อยู่ด้านหลังตัวร้านนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เอ่อ เนี่ยเขาจะแนะนำเราก่อนนะครับ ว่าสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็สไลด์มาด้านข้างนะครับ แบบนี้ นะครับ หมุนกล้องได้ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวกล้องจริงอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเราพาไปดูกัน ตัวนี้จะเป็นกล้องระบบ WIFI ครับ เพราะว่าเราล็อกอินไว้เป็นตัวโชว์ที่ร้านนะครับผม อ่า ประมาณนี้เลย นะครับ Capture รูปภาพได้ครับ แล้วก็อัด Record ดูย้อนหลังได้นะครับ เหมือนกล้องวงจรปิดโซล่าเซลล์ทั่วไปเลยนะครับ ตัวนี้เราดูย้อนหลังได้นะครับ แต่นี้เราเพิ่งติดตั้งก็จะไม่มีวันที่ย้อนหลังเยอะนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดออนไลน์ไว้ก็จะมีวันที่บอกนะครับ มีตัวปริมาณแบตเตอรี่บอกนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ WIFI อยู่นะครับผม โอเค เราย้อนกลับมาที่การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็จะ add ใช้งานสำหรับระบบ สี่จี ตัวนี้นะครับ กด add ตัวกล้องนะครับ กด add ตัวกล้อง ตัวนี้นะครับ แล้วก็ กด Setup สี่จี นะครับ เขาก็จะบอกให้เราดูสัญลักษณ์ที่หน้าโคมนะครับ ว่ามีสีน้ำเงินในลักษณะนี้ไหมนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้คือพร้อมใช้งานนะครับ เราก็กด next นะครับ แล้วก็กดตกลง เขาก็จะให้เราสแกนกล้อง คิว อาร์ code นะครับ เราก็สามารถสแกน คิว อาร์ code ที่บริเวณตัวกล้องได้เลยนะครับ ถ้ากลัว คิว อาร์ code กล้องหายเราสามารถถ่ายรูปเก็บไว้ได้นะครับ หลังจากที่สแกน คิว อาร์ code เสร็จปุ๊บเขาก็จะ set up นะครับ ให้ตัว กล้องแล้วก็ตัวแอปพลิเคชันเชื่อมต่อกันรวมถึงตัวมือถือเราสามารถดูตัวกล้องนี้ได้ด้วยนะครับผม ระหว่างนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวกล้องก็จะค้นหาสัญญาณนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ จะหาสัญญาณไม่เจอเลยถ้าเราไม่ได้ใส่ซิมการ์ด นะครับ อันนี้ต้องใส่ซิมการ์ดเข้าไปก่อนนะครับ ซึ่งระบบ สี่จี เนี่ยเขาจะหาสัญญาณผ่านตัว ซิมการ์ดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องเอ่อลองกด add ใหม่นะครับ ใส่ซิมการ์ดเข้าไปก่อน เพราะว่าเมื่อสักครู่เราไม่ได้กด ปุ๊บ มันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ ใส่ เอาทองแดงไงขึ้นในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ดันให้สุดจะมีสวิตช์แบบนี้นะครับ อันนี้คือถูกด้านแล้วก็ถูกช่องนะครับ ช่องบนจะเป็นช่อง Memory Card นะครับ ลูกค้าสามารถซื้อ Memory Card มาใส่เพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ ปิดล็อกนะครับ เดี๋ยวผมปิดล็อกไว้ก่อนละกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราหมุนกล้องแล้วเดี๋ยว จะไม่ต้องมาหาฝาปิดนะครับ ผมล็อกไว้คร่าวๆ ใช้งานง่ายนะครับตัวนี้ เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็รีเซ็ต แล้วก็ค้นหาสัญญาณ อันนี้เมื่อสักครู่เนี่ยเราเพิ่งใส่ซิมการ์ดไป เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าจริงๆแล้วเราควรใส่ซิมการ์ดก่อนที่จะค้นหาสัญญาณนะครับ ผมจะออกก่อนละกันนะครับ เพื่อให้เขาหาสัญญาณใหม่ก่อน นะครับ ลองมาสแกน คิว อาร์ code กันใหม่นะครับ สแกน คิว อาร์ code ครับ อ่าแล้วก็ให้เขาค้นหาสัญญาณนะครับ รอบนี้น่าจะเร็วขึ้นเพราะว่า ตัวซิมการ์ดเราถูกใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ไฟสีน้ำเงินก็จะโชว์สัญลักษณ์นะครับ พร้อมสำหรับการเชื่อมต่อนะครับผม อันนี้เอาออกได้นะครับ จะเป็นฟิล์มเฉยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการจับ detector นะครับ จับเซนเซอร์นะครับผม โอเค ตัวนี้เป็นเสาสัญญาณนะครับ ซึ่งสำคัญมากนะครับสำหรับการรับสัญญาณไม่ว่าจะเป็นระบบ สี่ จี หรือระบบ WiFi ก็ตามนะครับ เพราะว่าสัญญาณพวกนี้เป็นสัญญาณที่อยู่ในอากาศนะครับ ถ้าเกิดเรามีเสาสัญญาณตัวนี้ก็จะช่วยรับสัญญาณ แล้วก็จะทำให้ตัวกล้องเนี่ยรับสัญญาณได้เสถียรขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นึงตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ตัวกล้องตัวนี้เราก็สามารถล็อกไว้กับผนังนะครับ หรือว่าหาเสาประกบไว้ก็ได้นะครับ สายที่เราจะมาเชื่อมกับตัวแผงตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น หัวแจ็คกลมแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเชื่อมได้เลย ระหว่างที่รอเขาแอดนะครับ เรามาดูการเชื่อมสาย อ่า หมุนล็อกแบบนี้ สายค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ ความยาวเนี่ยประมาณสัก สองถึงสาม เมตรนะครับ ส่วนตัวเบ้าล็อกตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเบ้าสำหรับยึดตัวแผงนั่นเองนะครับ เราสามารถล็อกได้เลย อ่า ตอนนี้เขาขึ้นว่า finish แล้วนะครับ ไฟก็จะขึ้นค้างครับ โอเค เรากด finish ไปก่อนแล้วกัน จริงๆ สามารถเปลี่ยนชื่อกล้องได้นะครับผม อ่า successful เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูกันครับ นี่ผมลองล็อกให้ดูก่อนนะครับ เราดันเบ้ากลมตรงนี้ให้สุดนะครับผม แล้วก็หมุนล็อก เดี๋ยวรอกล้องเขารีเซ็ตตัวเองแป๊บหนึ่งครับ การเชื่อมต่อครั้งแรกก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ ในการ จับสัญญาณแล้วก็การ refresh ตัวกล้องนะครับ ตอนนี้กล้องติดแล้วครับ เดี๋ยวให้ กล้องซูมเข้ามาที่ตัวภาพกล้องนะครับ เนี่ยเราสามารถยึดเข้ากับผนังในลักษณะนี้ได้นะครับ แล้วก็ปรับองศาได้นะครับ โอเค เรามาดูที่ตัวกล้องกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมจะลองหมุนตัวกล้องให้ดูนะครับ ผมจะสไลด์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทัชตัวกล้อง สังเกตตัวกล้องนะครับ ก็จะหมุน ค่อนข้างไวนะครับ ปฏิกิริยาตอบสนอง หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ สามารถเปิดเป็น ไมโครโฟนได้ สมมุติว่าเราอยู่ที่ต่างจังหวัดต่างประเทศ เราก็สามารถฟังเสียง นะครับ ของตัวลำโพงได้นะครับ เราปิดเสียงได้ครับ อ่า ประมาณนี้ โอเค แล้วก็สามารถ snap ภาพได้ครับ เซฟรูปได้นะครับผม อ่า เราปรับ ลงมาได้ โดยปกติกล้องเราก็สามารถ สลับด้านได้นะครับ เรากดไปที่ตัวฟันเฟืองตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถสลับด้านตั้งค่าได้เยอะนะครับ แล้วก็ สามารถตั้งโหมดการทำงานได้นะครับ เป็น Night Vision Mode ก็จะเป็นภาพขาวดำตอนกลางคืนนะครับ จะเพิ่มความชัดเจน ถ้าแสงไม่เพียงพอนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับผม ตัวกล้องก็จะปรับการทำงานระบบอัตโนมัติ อย่างที่ผมบอกว่าเมื่อสักครู่เราสามารถปรับเป็น Mirror ได้ นั่นหมายความว่ากล้องเขาก็จะกลับด้านนะครับ หรือว่าปรับเป็น Vision Mode ก็จะเป็นภาพขาวดำ สังเกตว่าตอนนี้เป็นภาพขาวดำแล้วนะครับ เราสามารถเลือกได้ เปลี่ยนจาก เอช ดี นะครับ มุมขวาบน มุมซ้ายบนนะครับของตัวหน้าจอนะครับ เปลี่ยนเป็น HD ได้ด้วยนะครับ ความชัดก็จะเข้มมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้น คมขึ้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนกลับมาเป็น Colorful นะครับ จะได้เห็นภาพสีชัดๆ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้เยอะมาก ดู Memory Card ได้นะครับ แล้วก็สามารถจับ detector ได้นะครับ Detect Sensitive ก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ในการจับได้นะครับ โอเค ผมเปลี่ยนเป็น normal dynamic นะครับ เดี๋ยวลองกลับมาดูภาพ อ่า โอเค สักครู่หนึ่งนะครับ เวลาเราตั้งค่าเรากดไปที่ฟันเฟืองนะครับ ถ้าปกติไปถึงลูกค้าก็จะเป็น normal นะครับ ภาพก็จะเป็นภาพสี ปกตินะครับ เวลาดูย้อนหลังนะครับ ลูกค้ากดที่วันที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกวันที่ย้อนหลังได้เลยนะครับ กดโอเค ก็จะมีแฟ้มภาพขึ้นมานะครับ แต่เนี้ยเรายังไม่มีขึ้นมาเพราะว่าเราเพิ่งเปิดการใช้งานนะครับ สามารถเปิด Cloud Service ได้นะครับ เลือกซื้อ Cloud Service ได้ หมายความว่าเราเก็บภาพไว้บน Cloud นะครับ โดยที่ไม่ต้องใส่ Memory Card ด้านในนะครับ ซื้อได้สูงสุด สามร้อยหกสิบ วันก็ประมาณ สี่สิบ ดอล พันกว่าบาทนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นระบบ WiFi ด้านหลังกันครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ จะเป็นระบบ WiFi นะครับ ซึ่งผมยึดเข้ากับตัวผนังในลักษณะนี้ ตัวแผงลูกค้าก็สามารถมายึดอยู่แบบนี้นะครับ แต่ไม่ต้องอยู่ใกล้กันในลักษณะนี้ก็ได้ เพราะว่าเขามีสายนะครับในการต่อระยะ เน้นว่าจุดที่ติดตั้งแผงตรงนี้ต้องโดนแดดทั้งวัน แล้วก็เราติดตั้งตัวกล้องส่องในจุดที่เราต้องการนะครับ โดยที่ตัวกล้องเราหมุนได้รอบทิศทางนะครับผม อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับในการจับ detector นะครับ สมมุติว่าเราตั้งระบบกล้องเขาไว้ แล้วก็มีการเคลื่อนไหวเขาสามารถเซฟ snap เป็นรูปให้เราดูในแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับ จริงๆตัวนี้เนี่ยผมได้ add ไว้ใช้งานสักพักหนึ่งแล้วนะครับ โดยที่ตัวกล้องก็สามารถดูใช้งานได้ปกตินะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการลบ delete นะครับ ตัวกล้องเพื่อเชื่อมต่อใหม่ในระบบ WiFi เมื่อสักครู่เราเชื่อมต่อระบบ สี่จี โดยใช้ซิมการ์ด แต่ตัวนี้เราไม่ต้องใส่ซิมการ์ดเพราะว่าเป็นระบบ WiFi แต่เราต้องให้เขาอ่าน คิว อาร์ Code ในการ add ตั้งค่านั่นเองนะครับผม โอเค อันนี้ก็คือตัวกล้องเขานะครับ เดี๋ยวผมลองมาหมุนให้ดูกันก่อน อ่า ประมาณนี้ แบบนี้นะครับ ปรับขึ้นลงได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลบกล้องกันก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเรามาสอนวิธีการ add ใหม่กันสำหรับระบบสำหรับระบบ WiFi นะครับ กดฟันเฟืองครับ แล้วก็กด delete นี่สไลด์ขวานะครับ ขึ้นลบ กดลบ โอเค กล้องตัวนี้ก็จะถูกรีเซ็ตไปแล้วนะครับ แต่ที่ผมแนะนำทุกครั้งนะครับ เวลาเชื่อมต่อตัวนี้ปุ่มจะอยู่ด้านหลังนะครับ ถ้ามีไฟสีน้ำเงินค้างอยู่ ก็คือระบบเขายังค้างอยู่ ต่อให้เราลบในตัวมือถือแล้ว เราควรจะมารีเซ็ตที่ตัวกล้องนะครับ ก็คือกดปุ่มรีเซ็ต ปุ่มจะเป็นปุ่มกลางนะครับ ปุ่มสีดำ กดค้างไว้สัก ห้า วินาทีนะครับ อ่า จะมีเสียงในลักษณะนี้ แล้วก็เดี๋ยวดูตัวกล้องนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งกล้องเขาก็จะเป็นไฟสีน้ำเงินกระพริบนะครับ นั่นหมายความว่าเขาพร้อมสำหรับ add การใช้งานบนตัวอุปกรณ์ใหม่นะครับ อ่าเขาก็ลองเรียบร้อยแล้ว วิธีการ add ระบบ WiFi นะครับ ลูกค้ากด add device ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดด้านบนครับ set up WiFi นะครับ เป็นระบบ WiFi เขาจะ confirm ให้เราดูว่าตัวไฟสีน้ำเงินตัวนี้กระพริบหรือเปล่า ถ้าค้างแสดงว่ายังไม่ได้ลบระบบเก่ากด reset ก่อนนะครับผม การใส่รหัสของตัว WiFi นะครับ อันนี้เราใส่เป็นรหัสของตัว ใส่รหัสของตัวเราเตอร์ WiFi ที่บ้านเราได้เลยนะครับ จะใส่ สอง ช่อง มีให้ confirm อีกช่องหนึ่งเรากดรูปลูกตาตัวนี้นะครับ เราก็จะมองเห็นว่าเราพิมพ์ผิดหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันจะเป็นดอกจันนะครับ ถ้าพิมพ์ถูกแล้วกด คิว อาร์ code ได้เลย ก็จะขึ้น คิว อาร์ code มานะครับ ส่องไปที่บริเวณหน้าตัวกล้องนะครับ เพื่อให้ตัวกล้องเขาอ่านค่าแล้วก็ matching กันนะครับ ในลักษณะนี้ เนี่ยตัวกล้องเขาก็บอกว่าเขา receive ตัว คิว อาร์ code เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้ก็รอเขาเชื่อมต่อสัญญาณกันสักครู่หนึ่งนะครับผม ตัวกล้องก็จะสามารถดูได้ผ่านตัวแอปพลิเคชัน UBOX ตัวนี้นะครับ ผ่านตัว iPad iPhone มือถือเรานั่นเองนะครับ รอสักครู่นึงตอนนี้ตัว Camera Install เรียบร้อยแล้วนะครับ successfully กดโอเคครับผม ก็จะสามารถดูกล้องได้ ซึ่งน่าจะเป็นตัวกล้องนี้นะครับ กล้องล่าสุด ไฟจะเปลี่ยนเป็นไฟสีแดง Active แล้วนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือภาพภาพจริงเรียลไทม์นะตอนนี้นะครับ ก็สามารถดูได้แล้วนะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือลูกค้ากดฟันเฟืองด้านบนนะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าได้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ ติดตาม Channel XML Solar ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆนะครับ สินค้าใหม่ๆ ก็จะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับการอัปเดตไฟโซล่าเซลล์แล้วก็ Gadget Solar Cell ทั้งหลายนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ